สวัสดีค่ะ ดิฉัน ตัวแทนกลุ่ม สอง ปริญญาโทพุทธศาสนามหาบัณฑิต รุ่นที่ สามสิบแปด มจร ภาคปกติ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ยังไม่รู้จักมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยใช่ไหมคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
พุทธศาสตร์คือรากฐานการศึกษา มหาจุฬาลงกรณ์บวรสถาน พัฒนาบุคลากร คือปณิธาน สืบสานพุทธศาสตร์ ประกาศธรรม เราชาวพุทธรักชาติศาสตร์กษัตริย์ เทิดเกียรติราชาไทยแผ่ไพศาล น้อมปรัชญาทุกพระองค์ผู้ทรงงาน จัดศึกษาพระไตรปิฎก บ่ม วินัย มันในรักพุทธศาสตร์ประกาศสนอง มันแสซองความจริงอันยิ่งใหญ่ มันในรักมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมันดวงใจสถิตธรรม โลกรำลือ พุทธศาสตร์สร้างรากฐานการกุศล รักปวงชนทั่วโลกไทยใจสมาน พระปิยะดังอโศกปณิธานเรายึดถือเกียรติสกาวชาวมจร พุทธศาสตร์สร้างรากฐานการกุศล รักปวงชนทั่วโลกไทยใจสมาน พระปิยะดังอโศกปณิธานเรายึดถือเกียร สกาวชาวม จร มันในรักพุทธศาสตร์ประกาศสนอง มันแส่ซองความจริงอันยิ่งใหญ่ มันในรักมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมันดวงใจสถิตธรรม โลกรำลือ พุทธศาสตร์สร้างรากฐานการกุศล รักปวงชนทั่วโลกไทยใจสมาน พระปิยะดังอโศ ปณิธานเรายึดถือเกียรติสกาวชาวม จร
เรื่องราวของพระจูฬปันถก มาในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายว่า ในครั้งพุทธกาลมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าจูฬปันถก เขาเกิดเป็นพี่น้องฝาแฝดของมหาบัณฑก ทั้งสองเป็นพราหมณ์ แต่แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน มหาบัณฑกฉลาดปราดเปรื่อง ส่วนจูฬปันถกกลับถูกเรียกว่า คนโง่ที่สุดในวัด จำอะไรไม่ได้เลย แม้แต่พระสูตรบทเดียว แม้แต่คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา เขาก็ท่องไม่ได้ เพื่อนภิกษุหัวเราะเยาะ พี่ชายเองก็ละอาย แต่พระพุทธเจ้าทรงเห็นอะไรบางอย่างในตัวเขา วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าจึงมอบผ้าขาวให้และตรัสว่า เธอจงเช็ดผ้านี้ พร้อมบริกรรมว่าปัญจกขะปัญจกขะ ทำความสะอาดผ้า และทำความสะอาดใจไปพร้อมกัน จูฬปันถก ไม่ลังเล เขาเช็ดผ้าสวดมนต์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้ไม่เข้าใจ แม้ไม่มีใครเห็นค่า แต่เขาไม่เคยหยุดความเพียร วันหนึ่ง เขาสังเกตว่าผ้าขาวนั้น เริ่มหม่นดำไปตามกาลเวลา ความคิดผุดขึ้นว่า สิ่งใดบริสุทธิ์ยังเปลี่ยนแปลงได้ แล้วชีวิตจะจีรังได้อย่างไร ความสงสัยกลายเป็นแสงสว่าง จิตที่เคยสับสน เริ่มตื่นรู้ พระพุทธเจ้าทรงรู้ทัน จึงแสดงธรรมเพิ่มเติม และในวันนั้นเอง จุลปันถก บรรลุเป็นพระอรหันต์ จากคนที่ถูกดูแคลนว่าโง่ กลับกลายเป็นผู้ตรัสรู้ก่อนใครหลายคน พระพุทธเจ้าตรัสว่า เพราะเคยดูถูกคนท่องจำช้า จึงต้องเวียนว่ายในความมืดมิดถึงห้าร้อยชาติ แต่กรรมเก่าก็พ่ายแพ้ต่อความเพียร ด้วยศรัทธา ด้วยความพยายาม แม้ไม่เข้าใจในตอนแรก แต่เมื่อเข้าใจด้วยหัวใจ เขาก็กลายเป็นดวงประทีปในธรรม เรื่องของจุลปันถก ไม่ใช่เรื่องของคนโง่ แต่คือเรื่องของคนไม่ยอมแพ้ คนที่ใช้ความสงสัยเป็นเชื้อไฟ และใช้ความเพียรเป็นเสบียง ในโลกที่วัดกันด้วย ไอ คิว บางที ความพยายามอาจยิ่งใหญ่กว่า เพราะความรู้เรียนทันกัน แต่ความเพียรมีเฉพาะคนที่ไม่ยอมล้มเลิก เพียรเถิด แม้ไม่มีใครเห็นค่า แต่พระพุทธเจ้าย่อมเห็นเรา